ไม่กล้าฉีดไม่กล้าเปิดที่ผ่านมาพวกเราต้องรอกันมาเพราะสิ่งนี้ ก็เป็นข่าวดังมากซึ่งทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วกว่าจะได้มาฟังที่ออฟพูด ออฟคิดว่านี่คือเขาเรียกว่าสิ่งที่เชื่อมโยงทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมา ว่าเออทำไมเขาจึงเล่นมุกกักตัวทำไมเขาจึงแทงกักไม่ค่อยยอมเปิด ทั้งทั้งที่ประเทศเพื่อนๆที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเหมือนกันเขาเปิดนำกันไปแล้วแต่นี่ก็ยังไม่ยอมสาเหตุของความกลัวทุกอย่างก็มาจาก มาจากเรื่องนั้นแหละที่ที่เรารู้นั่นแหละมาจากเรื่องนั้นแหละก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีวัคซีนถึงแม้ว่าจะเลขศูนย์มาหา perfect แค่ไหนก็ไม่กล้าก็เพราะว่าถึงแม้จะมีความเสี่ยงแม้แต่นิดเดียว ก็มันก็คือมีอะใช่ไหมเกิดเซลล์เดียวก็คลัสเตอร์ได้นะคุณขึ้นมาปุ๊บอ่ะไปเลยฉะนั้นฉันก็อยู่ของฉันลอยๆไปก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างอยู่แล้ว ครับก็เลยมองว่าอ๋อนี่ไงนี่ไง สาเหตุของทุกสิ่งก็คือมาจากเรื่องนี้แหละ เสียดายเนาะอนาคตน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าต่อให้คนในประเทศกล้าแค่ไหน แต่ว่าต้องมาขึ้นอยู่กับจุดนั้นจุดเดียว ที่เขาไม่ทำก็เลยก็ต้องรอเขาใช่ไหมถ้าอนาคตมันจะมีไหมอ่ะก็คือแบบว่ามันไม่ต้องมาขึ้นอยู่กับคนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถคิดอะไรหรือทำอะไรได้แบบที่ไม่เดือดร้อนใครได้ตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แปลกใจว่าเอ้าทีก่อนหน้านี้นะยุโรปเขาก็เปิดหรืออะไรของเขาไปตอนที่เขายังไม่เข้าหน้าหนาวนะเราก็ไม่ยักกระตามเขาเลยนะคือออฟก็ไม่ได้ไม่ได้ตามละเอียดนะแต่หมายถึงว่าเขาแค่เหมือนกับว่าหยุดไปแค่ชั่วคราวเพื่อสอบสวนซึ่งเรียกได้ว่าคนคนยุโรปเนี่ยเขาเสี่ยงกับเรื่องนี้มากกว่าเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเขาหยุดเพื่อสอบสวนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่เราดันมาตามเขาเรื่องนี้ซะงั้นน่ะนะเหมือนเหมือนโดนทักปุ๊บคือกำลังจะฉีดแล้วโดนทักปุ๊บก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยก่อนอยู่ด้วยก่อนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในข่าวกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า ท่านผู้นำเขาก็ จากเดิมวันที่สิบสองมีนาก็จะต้องฉีดนะครับกลายเป็นว่าเลื่อนฉีดซะงั้น เพราะว่ามีเป็นคำพูดจากในข่าวนะครับก็บอกว่าจิ้งจกทักอะไรอย่างเงี้ยนะอีกนิดเดียวกำลังจะละกำลังจะละกลายเป็นว่าจิ้งจกทักปุ๊บเออแสดงว่าของเดิมคือไม่ค่อยไม่ค่อยอยากอยู่แล้วไงใช่ไหม ตรงเนี้ยเขาบอกว่าไทยจำเป็นต้องชะลอการฉีดวัคซีนของแอสตร้าเซเนกาออกไปก่อนเนื่องจากยุโรปพบอาการลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำยี่สิบสองรายเสียชีวิตหนึ่งรายสั่งงดหลายประเทศรอผลสรุป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อ๋ออ๋อนึกออกแล้วตอนนี้ของเรามันเป็นภาวะว่า คือวัคซีนมันเป็นของใหม่ แล้วก็เอะอะไรก็โทษวัคซีนหมด คือเหมือนกับท้องเสียก็โทษวัคซีน สะดุดล้มก็โทษวัคซีนง่วงก็โทษวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งบางทีถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยในเวลานั้นอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ ฉะนั้นมีอะไรโทษวัคซีนหมดเลยทีนี้แต่โลกเนี่ยต้องเดินหน้า คนที่เสียชีวิตมี แต่ว่ามันเป็นจำนวนที่น้อยมาก อย่างที่อ๊อฟเคยคำนวณว่า เอ่อ ก่อนนี้รู้สึกว่าจะฉีดกันไปโดสแรกนะ สามร้อยสามสิบ ล้านคนแล้วนะ มีคนเสียชีวิตถึงร้อยคนหรือยัง ก็ยังใช่ไหม มันก็เหมือนกับเราเวลาเราไปทำอย่างอื่นนั่นแหละ เราบังเอิญเขาไม่มีตัวเลขมาให้เราอะเราขับรถออกไปนอกบ้านเนี่ย บังเอิญไม่มีตัวเลขไง หรือหรือมีแต่ก็ไม่ได้ย้ำเราก็เลยไม่รู้ใช่ไหม ว่าอัตราการเสียชีวิตจากการขับของคนที่ขับรถออกไปนอกบ้านเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ารู้เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะไม่กล้าขับก็ได้ หรือเวลาเรามีบางคนแบบว่า <laughs> จะกินขนมหรืออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไอ้ยี่ห้อไหนที่มันมีแคลอรี่บอกเนี่ยนะ ไม่กล้ากิน แต่ว่าพออันไหนที่ไม่มีแคลอรี่บอกเนี่ย กินได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือประมาณว่าการบอกกลับกลายเป็นการทำให้กลัวซะงั้น ครับ ก็คือความเสี่ยงต่ำมาก แล้วก็ไอ้ถ้าเราได้ยินว่าฉีดไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ ที่ที่ไม่ได้ถึงกับชีวิตแต่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ ก็คือน่าจะเป็นอาการที่มีปัญหาอะไรก็โทษวัคซีนไว้ก่อน เพราะว่าคนระแวงวัคซีนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่บางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากวัคซีนไง คือเอาคำพูดมาจากหมอนะ เขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน ท่านผู้นำกับรัฐมนตรีอีก สิบห้า คนจะต้องฉีดในวันที่ สิบสอง มีนา แต่ว่ากลายเป็นโดนเลื่อน ซึ่งเรากังวลว่าเอาแล้วแผนการฉีดที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนในปีนี้จะยังไง หรือเขาเขาแค่กังวลของเขาเองเฉยๆ แต่ว่าเขาไม่ได้เลื่อนการฉีดให้กับคนทั่วไป อันนี้ในนี้เขาจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ไหม แต่เท่าที่เคยฟังมานะก็ไม่ได้เห็นพูดถึงนะ ว่าคนทั่วไปจะยังฉีดอยู่เหมือนเดิมหรือจะเลื่อนอีกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเพราะว่ามีเลื่อนเพราะว่ามีรายงานจากฝั่งยุโรปอย่างเช่นเดนมาร์กและออสเตรีย จะบอกว่าสองประเทศเนี่ยคือแผนกจิตตกโควิดอยู่แล้ว หมายถึงถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยนะ เอ อาร์ อะไรเนี่ยโดยเฉพาะเดนมาร์กเนี่ยนะตัวพ่อเลยเรื่องจิตตกเนี่ยนะฉะนั้นมีอะไรเขาก็ต้องหยุดไว้ก่อนอยู่แล้ว ก็คือสองประเทศนี้พบผู้ฉีดวัคซีนมีอาการข้างเคียงลิ่มเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำซึ่งทำให้มีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ก็จากกรณีดังกล่าวก็ทำให้ทีมงานการแพทย์ต่างๆก็บอกว่าต้องนำมาพิจารณาเพราะว่าต้องห่วงความปลอดภัยของประชากรเอาไว้ก่อน แต่ประชากรเขาบอกว่าเขาอยากให้มันเศรษฐกิจมันกลับมาเหมือนเดิมเขาห่วงปากท้องมากกว่า ก็อันนี้อันนี้คือคิดเล่นๆว่าจริงๆแล้วทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยเขาก็น่าสงสารในแง่ที่ว่าเอ่อโดยเฉพาะหมอหมอทั้งหลายอ่ะที่มีหน้าที่อะไรเกี่ยวกับวัคซีนรอบนี้เนี่ยนะ เพราะว่าท่านผู้นั้นเขาเหมือนกับว่ามีอะไรเขาก็อาจจะไม่ยอมตัดสินใจเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงเขาก็โยนไปอ่ะทีมแพทย์ตัดสินใจให้หน่อยหรืออะไรเงี้ยแล้วทีมแพทย์ก็เนี่ยเหงื่อแตกถ้าเกิดว่าฉีดแล้วเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บถึงแม้ว่าโอกาสจะต่ำมหาต่ำยังไงแต่มันก็มีใช่ไหมล่ะแล้วเกิดว่ามันมีอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเออฉันพวกฉันก็มีปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฉะนั้นกลายเป็นว่านั่นแหละตามข่าวตรงนี้นะครับเอ่อเมื่อมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เราไม่จำเป็นต้องรีบฉีดเออเราไม่จำเป็นต้องรีบฉีดแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจมันก็ต้องรีบนะนะ ถึงแม้ว่าแอสตร้าเซเนกาจะมีประสิทธิภาพดีแต่เมื่อมีคนบอกให้ชะลอก่อนเราก็ต้องรอผลสืบค้นของฝั่งยุโรปว่าผลข้างเคียงได้เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่ วัคซีนของแอสตราไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยเพราะว่าฉีดไปแล้วทั่วโลกถึงสามสิบสี่ล้านโดสก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ฉีดเลยนะ มีผลข้างเคียงบ้างแต่กำลังสืบค้นอยู่เพื่อความปลอดภัยคือชักจะระแวงแล้วไม่ใช่ระแวงวัคซีนนะระแวงว่าถ้าระหว่างที่กำลังฉีดกันอยู่เนี่ยนะซึ่งตอนนี้คนที่ได้ฉีดเนี่ยณเวลานี้ก็มีไม่มากเพราะว่าส่วนใหญ่จะฉีดซีโนแวคมากกว่าใช่ไหมแอสตรายังไม่ได้เริ่มฉีดกันเลย ถ้าเกิดว่าฉีดฉีดไปปุ๊บเกิดคนไทยหรือคน <laughs> ประเทศไหนมีข่าวผลข้างเคียงอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยจะตกใจแล้วก็กลายเป็นกลัววัคซีนอีกไหม ครับแล้วถามว่าคนประเทศเราเขาก็กังวลอยู่แล้วมาตั้งแต่โควิดเหตุผลไม่ใช่อะไรเพราะว่าทางสบคนั่นแหละที่แถลงข่าวก็เพิ่มความกังวลให้เขาไปมากกว่าเดิมแล้วการที่เขาไม่ยอมรีบฉีดเนี่ยนะเขาไม่กล้าฉีดด้วยเนี่ยนะแล้วคนที่เขากลัวอยู่แล้วเนี่ยเขาจะร่วมฉีดด้วยได้ยังไงฉะนั้นแผนการที่เราจะเปิดหนึ่งตุลาเนี่ยเผลอๆจะเร็วไปด้วยซ้ำหรือเปล่าเผลอๆจะดีเลย์กว่าหนึ่งตุลาหรือเปล่าหมายถึงว่าหนึ่งตุลาเดิมมันก็ช้าอยู่แล้วนะที่มีคนเรียกร้องว่าควรจะ หนึ่งมิถุนา รับประเทศเสี่ยงต่ำก่อนหรือหนึ่งกรกฎาคมคือเปิดไม่ต้องกักตัวโดยมีเงื่อนไขสำหรับคนฉีดวัคซีนอะไรก็ว่ากันไป คือเห็นอันนี้เรารู้สึกว่านึกถึง ข่าวว่ามันมีบางช่วงอ่ะ ที่ว่าเคยมีข่าวว่าคนติดโควิดแล้ว มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมติดแล้วหายมีภูมิคุ้มกันแล้วแบบว่ามีการกลับมาเป็นซ้ำอีกแล้วก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน ทีเนี้ยจากเดิมตอนนั้นว่าจำได้ว่าจะผ่อนคลายอะไรสักอย่างแล้วกลายมาเป็นว่า เข้มงวดกันต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เออไม่น่าลืมเลยอ่ะคือตอนก่อนหน้านี้เขาผัดก็รายงานจำนวนการติดโควิดรายวันใช่ไหมเดี๋ยวพอเราได้ฉีดวัคซีนกันเยอะขึ้นเนี่ยนะคนจำนวนมากขึ้นได้ฉีดเนี่ยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นรายงานผลข้างเคียงวัคซีนแทนไหม แล้วตกลงว่าจะเปิดหรือจะอะไร <laughs> แล้วหนึ่งเมษาคืออะไรเหมือนเหมือนแบบย้อนแย้งไงคือคน กลัว คนที่กลัว แล้วเขาก็มาต้องมาบริหารน่ะ แล้ว เปิดแบบขาสั่นน่ะเปิดแบบกลัวแล้วตกลงจะได้ทำไหมอ่ะ คือคนเรามันก็ต้องมีส่วนบางส่วนบ้างที่กล้าเสี่ยงคือมันไม่มีอะไรที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยนะ ฉะนั้นเราก็คือศึกษาว่าโอเคมันมีโอกาสสำเร็จมากกว่าไม่สำเร็จมากโดยเฉพาะเรื่องวัคซีนเนี่ยมีคนเสียชีวิตถึงร้อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทั้งตั้งแต่ติดตามข่าวมาเนี่ย กับคนที่ฉีดไปสามร้อยกว่าล้านเนี่ย โอกาสมันต่ำมหาต่ำเนี่ยแสดงว่าเราลุยเลยลุยได้เลยแล้วเราก็อาจจะเตรียมงบเอาไว้สักนิดนึงว่าอ่าใครที่มีผลข้างเคียงร้ายแรงหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตก็ตามเราก็จะชดเชยให้เขามากอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วแค่ว่าตั้ง ตั้งรางวัลเอาไว้ถ้าเกิดว่ามีเกิดมีเมื่อไหร่ปุ๊บก็เดี๋ยวจะจ่ายให้อย่างงามเลยอะไรก็ว่ากันไปจ่ายให้ครอบครัวนะหรือถ้าเกิดใครมีผลข้างเคียงอย่างหนักก็เดี๋ยวจะจ่ายให้เยอะๆเลยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีน้อยถึงน้อยมากๆคือให้แรงจูงใจให้ประชาชนเขากล้าฉีด แล้วของเราก็เป็นประเภทตื่นตูมอยู่แล้วเดนมาร์กหยุดฉีดแอสตราไปแค่ไปเพื่อไปสอบสวนโรคแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วทำไมเราต้องหยุดตามแล้วทีเขาเปิดทำไมเราไม่เปิดตามแล้วไอไอร์แลนด์กับนอร์เวย์ก็หยุดตามเพื่อติดตามความปลอดภัยก็นั่นมันของยุโรปไม่ได้เกี่ยวกับเราใช่ไหมแล้วหมอเขาก็มีพูดว่าเอ่อเรื่องของลิ่มเลือดแข็งตัวอะไรเนี่ยคนยุโรปฝรั่งเนี่ยเขามีโอกาสเป็นมากกว่าคนเอเชีย สองถึงสาม เท่าวงเล็บแต่เขาเดินทางมากกว่าเรานะหมายถึงว่าเวลานั่งเครื่องบินน่ะเขาก็จะมีบอกว่าต้องขยับแข้งขยับขาขยับตัวบ้างเพราะว่ามันมีโอกาสเอ่อว่าถ้านั่งนานๆไม่เปลี่ยนท่าเลยอาจจะลิ่มเลือดแข็งตัวใช่ไหมซึ่งฝรั่งเขามีโอกาสเป็นมากกว่าเรา สองถึงสาม เท่าอยู่แล้วแต่เขาก็เดินทางบ่อยของเราปลอดภัยเรื่องนี้มากกว่าเขาเราก็เดินทางไม่ค่อยบ่อย ซึ่งทางเนี่ย European Medicine Agency ก็คงเป็นหน่วยงานกลางด้านยาของยุโรปเนี่ยนะก็ประกาศแล้วว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้ประกาศให้หยุดใช้แต่ให้ชะลอพร้อมยืนยันว่าวัคซีนแอสตร้าเซเนกาปลอดภัย แต่เพื่อความมั่นใจต้องตรวจสอบก่อนอันนั้นมันก็เรื่องของยุโรป อ่ะอันนี้เราข้ามๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะยาวไปก็แอสตร้าเซเนกาประเภทนี้คือหมายถึงมันมีรุ่นของมันหรือเปล่ามีการฉีดไปทั้งสิ้นสามล้านโดสด้านบนเขาบอกว่าแอสตราฉีดไปสามสิบสี่ล้านนะหมายถึงรุ่นนี้หรือเปล่าเอ่อมีอาการลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำยี่สิบสองรายก็เท่ากับ เจ็ดในล้านคน เอาเอามาหารกันก็คือหนึ่งล้านคนจะมีปรากฏการลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำเจ็ดคน เท่ากับโอกาสเจ็ดในล้านก็ถือว่าต่ำมากนะ แล้วมันก็ไม่ใช่เสียชีวิตใช่ไหมจากสามล้านคนมีเสียชีวิตหนึ่งรายซึ่งก็ไม่ได้คือยังไม่ได้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามาจากวัคซีนด้วยซ้ำอย่างที่บอกอ่ะมีอะไรก็โทษวัคซีนไว้ก่อน อย่างของไฟเซอร์ก็เคยออฟก็เคยพูดข่าวด้วยว่ามีการเสียชีวิตในนอร์เวย์ถึงยี่สิบแปดคนแต่ว่าพอสอบสวนแล้วปรากฏว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุอายุมากกว่าแปดสิบแล้วทั้งสิ้นซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยถ้าเราค้นดูดีๆแล้วอาจจะไม่ได้มาจากวัคซีนก็ได้ เขาอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตอยู่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้ เอาเป็นว่าถ้าถามส่วนตัวออฟนะว่าออฟกังวลไหมก็ยอมรับว่ามีความกังวลเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของเรา มันเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกัน เอ่อ ก็ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรนะประเทศของเราเป็นประเทศรอบคอบไว้ก่อนฉะนั้นเรามี ดี เอ็น เอ นั้นอยู่เราก็มีความกังวลเหมือนกับเราที่เวลาไปเที่ยวที่เราไปเที่ยวนานๆซึ่งคนในชาติเราเขาก็กังวลเวลาไปเที่ยวเหมือนกันจะโดนหลอกจะโดนปล้นจะโดนอะไรเราก็กังวลเพราะเรามี ดี เอ็น เอ นั้นอยู่แต่เมื่อเรามานึกถึงว่าทุกอย่างที่ทำมันมีความเสี่ยงทั้งสิ้นใช่ไหมทุกคนต่อให้ไม่ได้ทำอะไรก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเหมือนกันแต่เขาแค่ไม่ได้มาขู่เรารายวันไม่ได้บอกว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าขู่เรื่องมะเร็งบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคนเดี๋ยวประกันขายดีแน่นอน หรือว่าขึ้นเครื่องบินหรือขับรถหรืออะไรมีความเสี่ยงทั้งสิ้นแต่พอเรามาดูความเสี่ยงของวัคซีนแล้วมันต่ำมหาต่ำเรียกได้ว่าไม่กี่คนต่อล้านคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรานึกถึงเรื่องนี้เออ มันไม่ไม่ว่าทำอะไรก็เสี่ยงแค่เดินเฉยๆก็มีโอกาสโดนรถชนฉะนั้นเราจะไปไม่กล้าฉีดวัคซีนได้ยังไง ครับแต่ว่าคนที่ควรจะกล้าๆก่อนเป็นคนแรกๆของประเทศเนี่ยเขากลับไม่กล้าเนี่ยแน่นอนว่าคนที่ติดตามเขาทั้งหลายเนี่ยก็ย่อมจะไม่กล้าตามไปด้วยก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วตกลงจะยังไงเราจะวางใจได้ไหมว่ากำหนดการที่ตั้งมาเนี่ยมันจะได้เปิดจริงอะไรอย่างเงี้ยคือเราประมาทความกังวลของประเทศนี้ไม่ได้เลย คนไทยยังไม่ได้มีผลข้างเคียงหรือฉีดแล้วมีปัญหาอะไรมากนัก อาจจะมีบ้างประปรายแต่ว่าถ้าเกิดมันมีมากขึ้นขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วกลายเป็นว่าคนไม่กล้าฉีดแล้วประเทศก็ไม่กล้าเปิดคือคือเงื่อนไขของประเทศของเราคือถ้าคนยังไม่ได้ฉีดเยอะก็จะไม่กล้าเปิด เราดันมีเงื่อนไขนั้นถ้าเราเอาเงื่อนไขนั้นออกว่าจะเปิดโดยไม่เกี่ยวกับประชากร ก็แล้วไปแต่เราเราดันมีเงื่อนไขนี้แล้วประชากรก็ดันไม่กล้าฉีดแล้วมันจะยังไงกันต่อไปนะครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ